วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู PCC9 ปืนไรเฟิลจู่โจมที่ดูยังไงก็ไม่เหมือน <laughs> เพราะไม่ว่าจะขนาดกระสุนที่ใช้ หรือว่ารูปร่างจริงๆก่อน Modify ดูยังไงก็ SMG ชัดๆครั้งนี้นะครับผมจะจับมันมาแต่งตัวและเอาไปลง raid ลองมาดูกันครับว่าปืนนี้เนี่ยมันจะใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะแต่ต้องขอบอกว่าเป็นในก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าอย่าไปหาทำนะเพราะว่า <laughs> ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวจริงๆปืนนี้เล่นโคตรยากบอกตรง
โอ้โห ยืนแรกยังไม่ตายอ่ะ
เอาละครับและตอนนี้เรามาอยู่กันที่ raid แรกกันแล้วครับซึ่งแผนแรกของผมเนี่ยก็คือการวิ่งไปทางซ้ายของ map ตอนนี้ผมอยู่ณตอนนี้นะเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะทางซ้ายหรือทางขวายังไงก็มีปาร์ตี้เกิดแน่นอนครับเพราะฉะนั้นผมไปทางซ้ายก่อนละกันทางขวาช่างแม่ง
โอ้อยู่นี่ โอ้โหสไนคู่สวยครับ <laughs> ใช่ตกใจหมด
เรียบร้อยครับเก็บไป2และดูเหมือนว่าผู้เล่น2คนนี้นะน่าจะเป็นบอทครับผมเดาและสาเหตุที่ผมไม่มั่นใจนะครับก็เพราะว่าผมไม่เคยเห็นบอทใส่ชุดแบบนี้หรือว่าใส่เซตแบบนี้เลยหรืออาจจะเป็นเพราะอัปเดตใหม่ผมก็ไม่รู้นะ <laughs>
อ๋อได้ใช้โมซินโอเค ไม่ได้แย่อะไร หรือเปล่า โอ้เจ็บขาเจ็บขา สูงไปนิด อ๋อโอเคเสียงอยู่ในนี้เหรอ หึ เครื่องบินอะไรวะ ฮะ อัปเดตใหม่
และดูเหมือนว่าในครั้งนี้นะครับจะมีเครื่องบินที่ทิ้ง AirDrop มาซึ่งผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยคือผมไม่รู้เลยนะผมก็แค่กดอัปเดตแล้วก็มาเล่นเลยแค่นั้นเองซึ่งสิ่งที่เพิ่มมานะครับมันก็คือการเพิ่ม AirDrop มาใน raid นะซึ่งจะมีในโหมด Lockdown Zone ในด่านฟาร์มกับพวกเป็น Forbidden Zone นะทั้งหมดเลยแต่ว่าตอนนี้นะครับประเด็นสำคัญมันคือไอ AirDrop ก้อนนั้นต่างหากว่ามันมีอะไรนะเดี๋ยวผมพาไปดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหอย่างโล่งอ่ะ โอ้โห โอ้โหยิงที่แขนดำเลย จานได้สุดเลยว่าแรงจัด บอทนะนะกระสุนบอทนะนะ แรงเกินลูกพี่ แรงไม่พอมันแม่นด้วยนะ เฮ้ยมี airdrop มาตกแบบนี้ด้วยปรับไงยังไงวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ยของดีอยู่ เฮ้ย เอาวางเฮ้ยน่าตื่นเต้นอยู่เลยเนี่ย นั่งโซ่อยู่หัวแตกอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โหพระเจ้า เฮ้ย อารีน่าเบรคเอาท์ทำอะไรกับผมวะเนี่ย เอาว่าลุกเล่นใหม่ทุกคน โอ้โหจอร์ด เก็บเกลี้ยง เอ้า เลอไม่ต้องวิ่งไปหาของอย่างนี้ก็ได้เออ <laughs> เอาเฮ้ย
เอาละครับและตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ raid ที่ 2 แบบรวดเร็วเลยฮะคือเรื่องของเรื่องอะผมอยากพิสูจน์ครับว่าใน raid เนี่ยนะมันจะมี airdrop มาตกอีกหรือเปล่าไม่รู้ว่าสันนิษฐานที่ผมเล่นนะตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่รู้ว่าแบบมันสุ่มเกิดหรือเปล่านะผมก็เลยแบบว่ารีบเล่นรีบออกฮะเอาจริงๆมันก็คุ้มอยู่นะผมไม่ต้องวิ่งไปเปิด safe ฮะหาของข้างนอกนี่แหละ <laughs> ลุ้นเอา
นู้นไกลๆ โอเคฮะ
และดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับผมลองมานั่งดักดูแป๊บเดียวเองนะก็มีคนครับ2คนเนี่ยเดินออกมาเกิดอยู่แถวๆนี้นะและเหมือนเดิมครับตามคาดก็คือ2คนที่เป็นบอทนะแต่ว่าก็ยังดีเนาะยังดีกว่าไม่มีอะไรมาให้เรานะ
เออน่าจะบอทนะทรงนี้ มาหูฟังดีกว่าเราเอา หน้าเบลอซะด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีบางอย่างผิดปกติ ตู้เซฟตรงนี้หายไป เขาก็อยู่นี่ ไหนวะเปลี่ยนตำแหน่งไว้เหรอ คือเครื่องบินมาแล้วฮะ เอาไหน safe safe หาย เอานี่ไง safe เอา มาปล่อยใกล้ๆครับมา รออยู่ อุ้ยปล่อยแล้วใกล้ๆเราใกล้ๆเรา โอเคทาง275ไปเลยเดี๋ยวผมวิ่งไปเลย งานนี้ มีเหลือง ไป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 ก่อนจะตกลงพื้น มา เฮ้ย ที่เดิมเป๊ะ มีคนนะมีคนมีคนมีคน โอ้ตายเหือจาน หูเหือก็ขาด เป็นไงบ้าง ไม่มีเพื่อนอีกเหรอ มีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อน ปืนเหมือน AKM ไอ้ที่ร้องอยู่นี่เป็นอะไรเนี่ยกึกกักคือล้มหรือยังล้มหรือยังไม่ล้ม ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เออสิ้นใจด้วย <laughs> เสียงแบบขัดใจสุดๆอะ
และหลังจากนี้นะครับผมก็ลองเชิงโผล่หัวหุบหัวอยู่อย่างนั้นเลยฮะคือสังเกตครับอยากให้เพื่อนเขาเปิดจุดออกมาแต่เรื่องของเรื่องครับคือดูเหมือนว่าเพื่อนเขาจะไม่สนใจแล้วฮะคือแบบเหมือนจะแบบหายไปเลยผมก็เลยรีบไปเปิด AirDrop ก่อนฮะ <laughs> กลัวไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ไปหิวมาจากไหน
เอ้า โดนหลอก ไม่มีอะไรอยู่ในนี้ เอาเหมือนกันเป๊ะ <laughs> อ๋อมีแต่บั๊กไงบั๊ก ออกมาเพื่อนอยู่ไหน โอ้โห มา ปึ๊บ เก็บก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน อ๋อบอทเฮ้ยอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนก ที่เหลือโยนทิ้ง สวย นี่ทำมาหลักฐาน ทิ้งให้หมด อย่าให้เหลือ อันนี้ด้วยนี่จับแก้ผ้าเลย เพื่อนเขาไม่สนใจเลยวะ เดี๋ยวนะ เพื่อนเขาไม่สนใจเหรอ หรือจริงๆแล้วเพื่อนเขา ซี่ไงแก่ไปแล้ววะ แป๊บหนึ่งนะ หมวกอันไหนเดียวกัน เนี่ยเราหมวกให้เลือกแบบเยอะมาก หลากหลายแบบสุดๆ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เกือบลืมกระเป๋า กระเป๋าอยู่นู่นนี่หว่า มาขอป๊าป๊าลื้อหน่อย หรือว่าจริงๆแถวเพื่อนตรงนี้ที่เรายิงเขาตายวะ ไม่น่าตายนะ เพราะว่า เรายิงเขาไม่มีรู้สึกว่าแบบ คือว่าไอ้โดนอะมันโดนแหละแต่รู้สึกว่าเขาไม่ตายอ่ะ ถ้าตายเขาต้องตายแถวนี้ดิ ใช่ปะ เออ นั่นก็บอท หรือไง หรือแอบไปนอน โจเม้งตรงไหนแล้วอ๋อนี่เขาถอดกระเป๋าออกโอเค รู้ตัวแล้วผู้ร้าย หลบหนีมาทุกคน <laughs> เขาเก็บอะไรมาโอ้เหลือแค่นี้ ที่นี่ที่ไหนวะ
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ raid ที่3ครับและครั้งนี้นะครับผมจะพามาดู raid ที่ค่อนข้างยืดเยื้อที่สุดสำหรับผมเลยนะเพราะว่านอกจากที่ผมเนี่ยจะเกิดแบบห่างไกลความเจริญแล้วเนี่ยผมยังต้องไปเจอกับผู้เล่นที่แบบว่าทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างตึงมือเลยทีเดียวครับ
อุ้ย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  โอ้อยู่ข้างหน้านี่เอง เอาแล้วไงเจอโจทย์ โอ้โหเยอะไปไหน โอ้โห โอ้โห เจ็บเจ็บล่วงหนึ่งครับล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง อ๋อ จังหวะนี้ต้องหนีเข้าป่า อาหา หน้านี่ซีดเลย <laughs> อุ้ยตามอ่ะเขาตามผมอ่ะ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอเคครับเห็นแล้วหนึ่ง ขออนุญาตซ่อมตัวเองแป๊บ ผมว่าบนนี้มี เดานะเพราะว่าเหมือนได้ยินเสียงวิ่งมาตรงนี้คนหนึ่งแล้วก็วิ่งฉีกไปนู่น ผมอ้อมแล้วกัน ผมว่าตัวฝั่งนี้น่าจะเพื่อนน่าจะมาช่วยไปละ อุ้ย โอเคเขาเห็นผมละ เห็นกันไวจังวะแต่นั่งเนียนๆ วิ่งครับบอสวิ่งครับวิ่ง เออเป็นไงเรา ดาวครับดาวดาวดาว หูไวตาไวมากพวกนี้ ผมไม่มีเลือดเหลือแล้วฮะ ไม่ตาย เฮ้ยบอทข้างหลังอีก ฟาร์มเพลินเลยนะฟาร์มเพลินเลยนะ ระยะไกลไม่ได้จริงครับ เบาแบบเบาพอสมควร แล้วผมไม่มีเลือดด้วยนะ ปึ๊บ ผมจะต่ออยู่อย่างนี้แหละ เออ ตายสักที ผมว่ามีอีก ผมว่าไม่จบแค่นี้ ผมขอฟังเสียงดีๆก่อน เดี๋ยวผมดูอีกสักพักนึงฮะ โอ้โห มีกี่ตีวะเนี่ย เขายิงเช็คหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวนี่ เขาอาจจะดักผมอยู่ในนี้นะ ก็ยังไงก็ต้องมาแล้วอ่ะ โอเคครับไปก่อนไปก่อน เมื่อกี้เหมือนมีอะไรไม่รู้ยิงสะกิดตูดผมนิดนึง แต่ไม่โดนนะ อย่าเพิ่งวางใจ ในเมื่อเพื่อนเขายังไม่หมด เนี่ยแต่หมอนี่เนี่ยคนยิงผมอะ ไม่มีผมก็ทิ้งเลย โอเค ไปกันต่อ
เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ raid สุดท้ายของวันนี้ครับและใน raid นี้นะครับเป็นหนึ่งใน raid ที่ผมไม่สามารถออกมาได้ด้วยนะคือจริงๆอ่ะผมเล่นประมาณ10กว่า raid ครับซึ่งที่ออกมาได้เนี่ยมันประมาณครึ่งๆฮะแต่ที่ออกมาส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะก็เลยคัดแต่ที่มันแบบออกมาแล้วพอมีอะไรบ้างให้ดูครับแต่อีกครึ่งนึงที่เหลือนั้นก็คือพวก raid ที่ผมไม่สามารถออกมาได้ครับและหนึ่งในนั้นก็คือ raid นี้ครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับจะมีคนมาอยู่ในบ้านนี้แล้วนะผมเลยคิดว่าผมจะนั่งดักเขาตรงนี้ครับยังไงก็น่าจะวิ่งผ่านแน่ๆ
เออ อุ้ย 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 อุ้ยไปแล้วเว้ย <laughs> โอ้โหนั่งอยู่ข้างกันตั้งนาน ว้าย มีเพื่อนด้วยก็ไม่บอก วิ่ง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  โอ้โห เช็ดตูดเช็ดตูด ถอยทับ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  อุ้ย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 จุกจุกจุก
Surprise, motherfucker.
โอ้ยกูมาเจอใครอยู่ตรงนี้วะเนี่ย นั่งทำอะไรอยู่นี่
<laughs> เอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอสรุปคร่าวๆเลยนะครับ ปืน PCC9 เนี่ยคือผมต้องบอกเลยว่าแบบเป็นเขาเรียกว่าไรเฟิลจู่โจมที่เป็นแนวเหมือน carbine อ่ะยิงค่อยๆเคาะครับ แต่ข้อเสียคือกระสุนเม็ดเล็ก แล้วก็ขนาดกระบอกปืนเนี่ยเหมาะจะเป็น SMG มากกว่า ซึ่งลองแต่งแบบสุดตูดเลยครับ คือแบบว่ามันก็ไม่ค่อยได้ดีขึ้นอะไรเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบการแต่งปืนแบบแปลกๆ หรือหยิบปืนที่คนไม่ค่อยเอามาเล่นกันนะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะ และถ้าใครสงสัยว่าอ้าวพี่ทำไมพี่ถึงไม่เล่นปืนปกติล่ะที่คนอื่นเขาเล่นกันนะคำตอบผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ <laughs> มันไม่ตื่นเต้นไง <laughs> เอาล่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรนะ จะเป็น Minecraft หรือเป็น ArenaBreakout ก็ <laughs> เดี๋ยวว่ากันครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไปละ บ๊ายบาย see you again ครับ